อยากเป็นช่างฟิล์มลอยน้ำอยากทำเป็นทักมาได้เลย ได้ชิ้นงานมานะครับ ก็ต้องขัดกระดาษทรายทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ไปพ่นสี พ่นสีก็พ่นสีรองพื้น ถ้าสีรองพื้นโอเคแล้วก็ไม่ต้องใช้สีจริงแล้วนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ เราสีเทานะครับ สีพื้นเทา ประหยัดนะครับ อยากเป็นช่างฟิล์มลอยน้ำอยากทำเป็นทักมาได้เลย พ่นสีเทาอันนี้ฟิล์มมาเราก็ต้องเช็คหน้าฟิล์มเอาด้านเดียวติดมือแช่น้ำนะครับ ด้านเดียวติดมือแช่น้ำนะแล้วก็กลิ้งลงไป นะครับทำที่กั้นไว้ด้วยใช้กระดาษกาวทำไปที่กั้นเอาไว้นะครับ ขยับฟิล์มขยับกระดาษกาวอะไรให้มาชิดเข้ามาอีกหน่อย นะครับ มีฟองอากาศเราก็ต้องไล่ฟองอากาศออกไป ครับ นี่ก็ขยับ กระดาษกาวเข้ามาให้มันชิดเข้ามาอีกหน่อยนึงเพราะถ้ามันกว้างเกินไปแล้วเราพ่นแล้วน้ำยามัน ไปกัดให้ฟิล์มแตกตัวไปมากไปนะครับอันนี้ เอามาชิดๆหน่อยนะครับพ่นน้ำยาแล้วก็ชุบลงไปครับ เอียงชิ้นงานสัก 40-45 องศาประมาณนั้นนะครับแล้วก็ชุบลงไปเย็นๆค่อยชุบครับ แล้วก็รอฟิล์มเขา ลายฟิล์มเขาติดชิ้นงานดีก่อนนะครับแล้วก็ค่อยยกขึ้นมานะครับแล้วก็ไปตากแห้งให้ไปเคลือบเงาอยากเป็นช่างฟิล์มลอยน้ำอยากทำเป็นทักมาได้เลยร้านมาโมดีไซน์ใกล้เซ็นทรัลชลบุรี 0623549924